สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ Wild Calling Farm Park นะครับ จังหวัดสระบุรี ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ กลางหุบเขา มีที่นี่จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับ ค่ากางเต็นท์คืนละ คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีทั้ง จุด เต็นท์พื้นแล้วก็เป็นจุดคาแคมป์นะครับ ที่นี่ นำสุนัขเข้าได้ แล้วก็ห้ามเสียงดังตามกฎกฎทั่วไปของของลานเลยนะฮะก่อนสี่ทุ่มหลังสี่ทุ่ม
ดาวก็สวยดี
พี่ใหม่ก็รอ
ลมก็พัดเย็น จ้าที่ไว้ คุณจะรู้บ้างไหม
ไม่รู้
คืนนี้ผมนอนไม่หลับ
ทำไมถึงนอนไม่หลับคะ
คุณจะรู้ไหมครั
ไม่รู้
บหน้าคุณลอยอยู่เต็มฟ้าเดินทางยาวยิ่งยาวก็ยิ่งเข้าใจตัวเอง ถ้าได้บอกเล่า แต่เลือกจะทำได้
ได้มีมีเมียสอง
จึงแบกฝันนั้นยิ่งอยากโต ใหญ่โต ฉันไม่เคยคิดอื่นใด เป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นทานน้ำใจ เขตน้อง ทุกน้ำจำได้ เสมอถึงงาน ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ที่ซอกลืม สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ บอกว่าคิดถึง
ต้องให้ช่างมนนั้นพ่วงแบตอย่างเงี้ย
ผม
แต่กิ่งการใบตามแรงลง ที่ดอก
เนี่ยครับเจครับ เจครับ ทำไม